อ่ะ ล่าสุดเพิ่งจะครบรอบ
รอบสี่ขวบวันเกิด
สี่ขวบ ใช่ค่ะสี่ขวบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปจัดงานวันเกิด คือตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะจัดแบบเป็นจริงจังอะไรเงี้ย แต่ก็เออลูกสาวก็จะครบหนึ่งขวบ ก็ไหนๆก็รวบยอดไปเลยละกันจัดทีเดียวอะไรเงี้ย ก็จัดให้มันดูจริงจังนิดนึง
อืม
เพราะว่าลูกสาวแบบปีแรกอะไรอย่างงี้
อ่า
อยากจะให้มีกิมมิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปจัดแล้วก็พิธีก็อยู่ดีๆตึงอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้
ซ้ายกว่าไม่ไม่เป่าหน้าตึงไม่
ก็ไม่ยอมเป่าเค้ก
ไม่เป่าเค
เป่าเค้ก
ก
ใช่ แล้วก็คอยถามทุกคนเลยว่าเขาเป็นอะไรโกรธใคร ไม่มีใครรู้สาเหตุ
เออ
ทุกวันนี้เขาก็ยังไม่บอกเอาว่าเขาลืมไปแล้ว
เออ
ว่าเขาเป็นอะไรอะไรเงี้ย ต้องเกลี้ยกล่อมนานมาก บีมก็ไปเอาเค้กมาแบบ พยายามจะแบบเอาน้ำเย็นน้ำแข็งเข้ารูปอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่ไม่ใช่
เออ ไม่ยอม อืม
อืม
อาจจะแบบอืมเริ่มเริ่มโตแล้วอาจจะเริ่มติดอะไร
หรือเป็นวัยทอง
แต่เริ่ม
อย่างงี้ไหม
ของเด็กช่วง
ผมว่าเขาเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเอง
อืมอืม
แบบ
อืม
คือรู้ว่าแบบตอนนี้ตัว ตัวเองต้องการอะไร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาสั่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
ใช่ใช่ไม่ชอบให้ใครสั่ง ไม่ชอบโดนบังคับ
แบบบางบางครอบครัวอาจจะแบบบอกซ้ายแล้วไปขวาเลยของเราเป็นแบบนั้นด้วยไหมคะ
ถ้าอันนั้นต้องเป็นอีกน้องพี
อ่ะ
อา <chuckles>
ไม่ใช่น้องชี
พี่ธีเขาจะอยู่นิ่ง ๆ มากกว่า แล้วเขาก็จะไม่ทำ
ใช่
เขาจะโฟกัสกับสิ่งที่เขาอยากทำ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเผื่อให้เขาทำอะไรอย่างอื่น
ใช่
เขาจะบอกว่า "ไม่ ๆ"
เออ แค่ไม่
เออ
แต่งานวันเกิดก็มีคนชมว่าแบบมีออยกับพี่บีมสอนดีตอนที่ลูกแบบว่า
กำลังโกรธใช่ไหม
งอแงไม่ยอมมาเป่าไม่ยอมมาเป่าเค้กแต่ก็พยายามใช้คำพูดอธิบายเขา
ใช่ พยายามเพราะว่า
อืม
เราก็รู้สึกว่าเสียดายเนอะถ้าสมมติปีนี้เขาจะไม่ได้เป่าเทียนวันเกิดอะไรเงี้ยแล้วเราก็อุตส่าห์มาจัดร้านสวยๆอะไรเงี้ยก็อยากให้เขาแบบมีความทรงจำจริงๆคือแม่จำแหละลูกจำไม่ได้หรอก
ค่ะ
อืม
เออ เราก็แบบไม่อยากให้เขาพลาดไงก็นั่งคุยตั้งแต่เทียนยาวๆจนเทียนมันจะหมดแล้วเงี้ยออยก็บอกว่าพี่ทีโอกาสหนูจะหมดแล้วนะลูกหนูเห็นเทียนไหม
อ๋อมีเขาดาวนับถอยหลังเขา
ไม่เป่าสักที
ใช่
ไม่ได้แล้วนะ
ดาว
แล้วเขาก็แบบดูดูจ้องเทียนตลอดเลยนะ ก็บอกว่าเนี่ยโอกาสมันไม่ได้มีมาตลอดนะลูก
เออ
ถ้ามันเทียนหมดปุ๊บมันมีไม่ปักอันใหม่ให้แล้วนะหมดแล้ว
อ๋อ
แล้วตอนออยเผลออยู่ดีเป่าเลย
เออ
เออ
เราก็อารมณ์ดีก็เลย
แล้วก็คือหายเลย
อารมณ์ดี อารมณ์ดี
เออ
ไปวิ่งเล่นต่อเลย
แสดงว่าถ้าเป็นปี
เขารอแม่เผลอหรือเปล่าพี่ออยขา
จริงๆตั้งทิ้งไว้เนาะแล้วเราก็ไม่ต้องอยู่อย่างเงี้ย
เออ
อาจจะเรียบร้อยไปนานแล้ว
แสดงว่าปีหน้าต้องใช้เทียนที่ไม่ดับอ่ะ
อืม เออ
ไม่เป่าไม่ได้
เออ จริงๆด้วยความที่ลูกสี่คนอย่างสองคนนี้ก็คืออยู่ในช่วงวัยทองของเด็กแล้วแล้วคนเล็กก็หนึ่งขวบเนี่ยอารมณ์ค่อนข้างสวิงกันหมดเราพ่อแม่ต้องปรับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ <laughs>
เพราะแม่ก็อารมณ์สวิงไปด้วย
เออสวิง
อ๋อ
เขาสวิง
กำลัง
หกคนเลยทั้งบ้าน
สวิง
สวิงตามไหมคะ
สวิงทั้งบ้าน
สวิงตาม
ก็คือ ลูกสาวตอนนี้ก็คือจะเริ่มแบบออกเสียง ก็จะแบบแอะแอะทั้งวันอะไรเงี้ย
ไม่ เราว่าที่หนักคือเขาเริ่มเดินได้ แล้วเขาจะไม่ค่อยชอบอยู่ในที่ที่แบบเราไว้คุมคุมขังเขา
เออ จำกัด
อะไรเงี้
โอ
เออ
ย
เค
อยู่ไม่ค่อยอยู่ในคอกเออ
ใช่ แม้กระทั่งอุ้มอะตอนนี้ยังไม่ชอบเลยนะคะ
ใช่
คือ
อืม
เขาชอบเดินเองอะไรเงี้ย
จะอยากลงเดินเท่านั้นแล้วเวลานั่งก็จะไม่นั่งก้นลงไปแล้วจะนั่งยองๆ เพราะว่านั่งปุ๊บได้ลุกเลย
อืม อ๋อ
แล้วพอเดินได้ปุ๊บก็แทบจะวิ่งเลย แล้วตัวเขาก็ยังแบบ balance ไม่ดีอะไรเงี้ย เดินเดินแป๊บนึงเดี๋ยวก็จะล้มอะไรเงี้ย
อืม
แต่เขาก็รู้สึกมีความสุขมากกับการที่เขาแบบเดินได้
อ่า
ส่วนคนพี่ก็คือ อยากจะเล่นกับน้อง แต่ว่าเล่นก็ไม่เป็นก็คือเอาเอาหัวหม่ง เอาหัวหม่งน้องแล้วน้องก็กำลังเดินอยู่พี่เอาหัวหม่ง
<chuckles> เขาจะแบบไม่รู้จักการใช้แรงอะในการแบบเล่นกับเด็ก
ใช
อะไรอย่างเงี้ยครับหรือบางทีเราให้แค่จูงมือ
่
อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบเดินเร็วกว่าน้อง อะไรเงี้ย เขาไม่รู้
เออ
เขายังไม่รู้ว่าน้องอะยังไม่มีแรงเดินตามเขาได้
อืม
ใช
ทัน
อื่ม แล้วน้องร้องบ้างไหมคะ พอโดนพี่แรงไปแล้ว
ไม่ร้องเลยนางอึด
ไม่ร้อง นางก็สนุกของนางนะ
เออ
ออยว่าลูกสาวน่าจะโตมามีความอดทนพอสมควร
พอได้จากพี่
เพราะพี่ชาย
ใช่
ใช่
เหมือนเราหรือเปล่าพี่
เพราะว่าลูกชายเนี่ยออยรู้คือลูกลูกคนแรกอะเราก็จะเลี้ยงแบบใช้ให้เวลากับเขาเยอะ แล้วก็จะพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย พอลูกสาวปุ๊บด้วยความที่มีพี่ด้วย เราก็ต้องตื่นพาพี่ไปโรงเรียนกลับมาปุ๊บอ่ะลูกสาวหลับตื่นมานิดนึงเดี๋ยวต้องไปรับพี่แล้วอะไรเงี้ยออยรู้สึกว่าเรามีเวลาให้ลูกสาวแบบน้อยกว่าของพี่อะไรเงี้ยออยก็ยังคุยกับบีมว่าเราต้องพยายามแบบเอาเวลาของตัวเองที่มีอยู่แล้วก็แบ่งมาอีกให้ลูกสาวเพิ่ม
อืม อือ ๆ ๆ
เอออยากให้เขาแบบไม่ไม่อยากให้เขารู้สึกว่ามีอะไรแหว่งไปอะไรเงี้ยคือเราก็อาจจะคิดไปเองว่าแบบอืมก็อยากให้เวลากับเขามากกว่านี้
อืม อืมอืม เออ คุณแม่ย้อนไปช่วงวันเกิดมีของขวัญอะไรให้
อืม
ให้น้อง ๆ ไหมคะ?
ไม่มีเลยอ่ะ
โอ้
เออไม่มีเลยอะ
พี่บีมยังไงมีไหมคะ?
คือก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะให้อะไร คือเราก็ไม่อยากให้ของเล่นแล้ว
เออ
เพราะมันเต็มบ้านไปหมดแล้ว แล้วเราก็
เออ
man manage ไม่ได้ ก็
เออ
ก็เลยแบบ
เป็นเงินในบัญชีละกัน
อ๋อนั่นมันให้อยู่แล้วไง
เออ อา
มันก็แบบเป็น เป็นเรื่องที่แบบว่าเรา เราเตรียมการไว้อยู่แล้วกับอนาคตของเขา
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็เลยแบบ เออ ไม่ได้ให้อะไร จริง ๆ ก็คือรอจนกว่าว่าเขาพร้อมที่จะรู้ว่าแบบของที่พ่อให้มีมูลค่าแบบมันมีความหมายดีกว่า
อืม
เราถึงจะให้จริง
อืม
ๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ได้ของเล่นอะไรมา ก็คือเล่นอยู่แค่วันเดียว
อืม
เพราะว่า ใช่ เพราะว่ามีคนเขาได้เยอะไง แบบว่า อืม คนนู้นให้มั่ง คนนี้ให้มั่ง อะไรอย่างเงี้ย บางทีเล่นอยู่แบบได้สักวัน สอง วัน ก็เริ่มลืมแล้วว่าแบบเคยมีชิ้นนี้แล้ว เวลาเขาให้ บางทีมีคนให้ซ้ำอะก็ดีใจ
เออจำไม่ได้ว่าเคยมี
เออทั้งที่แบบเคยมีมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เออ
หรือว่าแม้กระทั่งคำว่าวันเกิดของตัวเองอะยังเอาว่าเขายังไม่ get เลย
เออ
ว่าคืออะไรออยจะบอกวันนี้วันเกิดนะลูกเขาทำหน้าแบบ
อืม
แต่ที่โรงเรียนคือออยก็จะสั่งเค้กไปให้เขาเป่ากับเพื่อน
อา
แล้วก็มีของขวัญไปแจกเพื่อนที่โรงเรียนแล้วซึ่งต้องแจกตัวกับเขาด้วยเดี๋ยวเขาจะแบบเอ๊ะทำไมเพื่อนได้หมดฉันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เออเขาก็เลยอาจจะรู้พิเศษวันนี้พิเศษจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
มีเออ เออมีสารจากที่โรงเรียนมาไหมคะว่า จะเป่าไหม ถ้าที่โรงเรียนเป่าไหมเค้ก?
ครูถ่ายวิดีโอมาให้ดู
เป่าเลย
นางยืนเรียบร้อยมากคือนางมีการ
เออ
celebrate หน้าเสาธงทีนึง
เออ
คนที่ใช่
เหรอ มีหน้าเสาธงด้วยเหรอ?
ใช่นางยืนจับมือกันอย่างนี้ แล้วน้องพีก็คือทำท่าแบบเจียมเจียมเขินอายอยู่หน้าเสาธงแล้วเพื่อนก็ร้อง
เออ
Happy Birthday ให้อะไรอย่างงี้อืม
เออ แล้วก็เป่า เป่าเค้ก
เป่าเค้ก
อย่างรวดเร็ว ไม่เหมือนตอนคุณแม่จัดงานให้
เพราะว่าไม่มีคนแย่ง
อ๋อ
ก็คือ นางนั่งแล้วก็มีเค้กคนละชิ้น แล้วเพื่อนก็อยู่ข้างหน้าพอจบปุ๊บนางก็เป่าของใครของมัน
อา อา
แต่ว่าถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยมันจะเป็นศึกกันแย่งกันเป่าเค้ก
อา
อ๋อมันเป็นก้อนเดียวเอ่ออ๋อมีพี่
กับ พีๆ
หลานเยอะหลานเยอะหลานมา
หลายคนด้วย
บางทีก็ต้องแบบเป่าแล้วจุดใหม่เป่าแล้วจุดใหม่อยู่อย่างนั้น
ช่วย
เออ อืม
เห็นว่าลูกสาวเพิ่งได้โฆษณา
อืม
อ๋อค่ะ
เป็นยังไงบ้างพี่ก็ได้น้องก็ได้แบบอืม
ช่วยกันทำงาน
เออเออเออ
นี่ครับ ค่าครองชีพมันสูง
ก็ดีค่ะ
เออ
อย่างนี้มันมัน
เก็บเก็บตังค์ไว้ก็ดี
มันมันต้องแบ่งเป็นคนละบัญชีไหมครับหรือว่ายังไง
บัญชีพี่บัญชีน้องหรือว่ารวม
เอ่อตอนนี้ยังรวมๆกันอยู่ แต่ว่าเราก็มีการแบบว่า
อืม
ซื้อเขาเรียกอะไรล่ะจัดสรรเงิน
อืม
ลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเออกองนี้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
อืม
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของทุนการศึกษา เออเพราะเราคิดว่าเราก็จะเขาอยากจะเรียนถึงตรงไหนเราก็จะส่งถึงตรงนั้นแหละอืม
อืมอืมอืมจริงๆมีตั้งเป้าไหมว่าต้องเท่าไหร่บางครอบครัวอย่างครอบครัวพี่เปิ้ลพี่จูนเขาก็ตั้งไว้เลยว่าเนี่ยคนละเท่าไหร่เท่าไหร่เราจะต้องเรียนนานาชาติอะไรอย่างเงี้ย
เขาคนละเท่าไหร่อะฮะ
เออเขาคนเท่าไหร่แต่
โอ้
เพราะว่าเนี่ยเขาเป็นเทอมละล้าน
เขาแต่เขา เออ
ถ้าเรียนเออต่าง
เราไม่ได้เรียนแพงอย่างเขา
ต่อคนเหรอคะ
ใช่ต่างอินเตอร์
อะ
เออ
เทอมละล้านเทอมละล้าน
เทอมละล้านเลยที่รัก
เอาเลยคุณแม่เอาเลย
อ้าวพี่บีมพี่บีม
ดูหน้าดูหน้าพี่บีม
พี่บีม
พี่บีม
พี่บีมเรา
เอาเลย
พรีเซนเตอร์รับรับไม่อั้นนะคะถ้าเทอมละ
สี่คนน่ะ
เออ
พี่บีมพี่บีมต้องสั่นไปถึงหกสิบนะ
เรา เราก็แบบ
ถ้าสั่นสั่น
หกสิบไม่รู้จะพอเหรอ
ดูแลดูแลตามที่แบบเราสามารถทำได้ดีกว่าจริงๆเราก็ไม่อยากแบบว่าเคร่งเครียดเนาะเออแล้วก็
อ่า
เขาก็ช่วยหาเต็มที่เลยอ่ะเออก็ก็โอเคเราก็อยู่กันแบบมีความสุขโอเคไม่
เออ เออ
ไม่ไม่ดิ้นรนมากไม่ดิ้นรน
เอ อ
อย่างพี่ออยเราด้วยความที่เราเป็นหลังบ้านเราต้องควบคุมค่าใช้จ่ายหรือว่าอะไรตรงนี้ยังไงบ้างที่ต้องวางแผน
จัดสรรปันส่วน
อืมจริงๆเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เป็น fixed cost อะไรอย่างเงี้ยพวกแบบค่าน้ำค่าไฟค่าผู้ช่วยค่าอะไรอย่างเงี้ยมันมัน fix อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอื่นๆเรื่องของฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ยคือจริงออยกับบีมแบบค่อนข้างจะไม่
อืม
เอ่อคือถ้าเราสมมติว่าเราจะต้องแบบไปซื้ออะไรบางอย่างเนี่ยมันจะมีเหตุผลอย่างเช่นว่าต้องเอามาใช้ทำงานหรือว่ามันมีความจำเป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับการแบบว่าเป็นของขวัญให้คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกอย่างมีเหตุผลจะไม่ใช่แบบว่าทำอะไรตามอารมณ์
อ่ะแล้วเนี่ยสุดค่าเทอมล่ะ ตั้งเป้าไว้ประมาณสักเท่าไหร่ถ้าต้องเรียนแบบว่านานาชาติหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เขาก็เรียนอยู่นะแต่ว่านานาชาติของเราก็เป็นนานาชาติที่แบบกุ๊บกิ๊บ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมก่อน
ใช่ที่เราแบบรู้สึกว่าเราโอเคแล้วก็ไม่เหนื่อยการเดินทางไม่เหนื่อยการทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็เด็กก็ไม่ได้เครียดกับวิชาการจนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเออตรงเนี้ยเป็นที่ที่เรารู้สึกว่ามัน balance สำหรับเราตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวอนาคตคือออยก็ยังไม่ได้วางแผนเผื่อว่าจะมีการ
อืม
move ไหมหรือว่าจะอยู่ตรงนี้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ คืออะไร
อ่ะคุณพ่อคุณพ่อมีความคิดเห็นตรงนี้ยังไงบ้าง
คุณพ่อมองละเออ
เปล่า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 
มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการที่เราไป
ว่าเริ่มมองละ
ผมแล้วแต่เลยอ่ะเพราะว่าบางทีผมแบบเสนอความเห็นแบบอะไรที่แบบว่าเขาจะถามว่าอ้าวแล้วยังไงอะค่าใช้จ่ายยังไงอะไรเงี้ยเราก็ต้องกลับมานั่งคิดว่าอืมจริง
ทำงาน
จริง
จริงๆพอถึงเวลาแล้วอ่ะก็ทำอะไรที่มันแบบว่าพอพอดีกับตัวเราพอดีกับครอบครัวดีกว่า
กูอะติดแล้วกูหยุดตั้งนานแล้ว
ก็คือจ้างงานได้
จ้างงานได้เป็นคนขยันเป็นบ้านขยัน
จ้างงานได้จ้างงานได้
เออ
ตอนนี้จ้างได้ทั้งหกทั้งหกคนครอบครัวเอ
จ้างได้ทั้งหกคนติดต่อ
อ
เออ
เอมม่า
ครอบครัวใหญ่มาก
ศูนย์แปดหนึ่ง
แต่เอ็มม่าไม่อยู่เมืองไทยนะ
ใส่เบอร์
เอมม่าบินตลอดแต่ว่าโทรศัพท์ไม่เคยปิดนะคะ
ไม่อยู่เมืองไทย อยู่ยุโรปนะ
เออ
โอเคขอบคุณครับ
อ่าโอเคขอบคุณค่
มาเที่ยวตลอด
เรามีขยันทำงาน
ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณนะ
ขอบคุณ
โอเ
คะ
มากนะครับ
ค กล้องนี้นะ
พี่บีออยหนึ่งสองอีกทีนะคะหนึ่งสอง
อ่าพี่บีมพี่ออยกล้องนี้ต่อค่ะหนึ่งสองสาม
กล้องนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสาม